ถึงกับสะดุ้งลูกเต๋าเฮ้ยนี่มันพี่ลูกเต๋าของเราเนี่ยนะคุณผู้ชมเขา stream ในเพจนะพี่ลูกเต๋านะซีจีลูกเต๋ามันคืออะไรพี่ลูกเต๋าของเรา
อุ้ยสเปซไก่
บาเลสเหรอ
อุ้ยสเปซไก่ มันดึงเพื่อนอยู่ค่ะ
พี่ลูกเต๋าโชว์สับบาเลสครับคุณผู้ชม
ไม่มียาเข้าไม่ได้
หน้าประตู หน้าประตูไม่ไม่ต้องเข้า
โอ้เลือดเขาเหลือน้อยเขาเข้าไม่ได้เขายิงไกลให้
เออ
ย้อยย้อยย้อยพี่ย้อยย้อยนั่นแหละครับ
MUMGAME-CHOP บริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ไอ ดี เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกมต้อง MUMGAME-CHOP
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ผม Wine หนึ่งหนึ่งสามสามเหมือนเดิมนะครับนะ กลับมาอีกครั้งกับฉากเกรียนๆฮาๆของ ฟรีฟาย นะครับคุณผู้ชม อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่หนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วนะครับผม คุณผู้ชมครับ ก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกระทืบไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคุณผู้ชมนะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับคุณผู้ชมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับคุณผู้ชม และที่สำคัญฝากเพจกับช่องสำรองผมด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับคุณผู้ชมรับรองมีกิจกรรมอะไรให้เล่นต่างๆมากมายแน่นอนนะครับคุณผู้ชมนะไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับชมคลิปกันดีกว่าว่าจะเกลียนและจะหาแค่ไหนนะสำหรับ อี พี นี้นะคุณผู้ชมนะ ไปเลยกันเลยครับผม มาที่คลิปแรกเลยครับคุณผู้ชม ยิงนก e-sport คืออะไร เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว เอ้า <laughs> ไอ้ว่ามันเล่นรองเท้าบินคุณผู้ชม <laughs> เอาดิ มาดิ ยิงนก e-sport อะครับ เอายังไง เอา เอา หมดไหม ตัวท้ายอยู่ไหน เอ้ย เอ้ย เอาเรื่องคุณผู้ชม <laughs> โคตรเกลียดเลยคุณผู้ชมนะ เขาพูดเล่นเฉยๆ คืออะไร
ขา
เขาอยากมีแฟนเพิ่ม
หืมอะไรนะ
หืม
เขาอยากมีแฟนเพิ่มค่ะ
อยากมีแฟนเพิ่ม ผู้ชายจะว่าไง
ได้ค่ะ
ได้เหรอ
ได้เหรอ
ได้สิตัวเองจะเอากี่คนล่ะคะ
อืมสองสามคนนะ
เอาจริงดิ
อืม ได้
แน่ใจ
ได้เลย
ได้ดิ
เฮ้ย
แต่ตัวเองกับเขาคงต้อง
ใจดีจัง
แยกกันอยู่อะค่ะ
อ๋อ ตัวเองกับเขาต้องแยกกันอยู่อ้าว
อ้าว
อยู่คนละที่อะไรประมาณนี้
อยู่คนละที่อะไรประมาณนี้
แยกบ้านกันเฉยๆอะเหรอ
แยกบ้านนี้เฉยเหรอ
เปล่า
เอ้า
หมายถึง
ไม่
มึงอะอยู่วัด
มึงอยู่วัด
กูอยู่ในคุก เอาไหมคะ
<laughs>
ไม่เอา
หึ เอาไหมคะคุณมึงค่ะ
ไม่เอาค่ะ
อยู่ดีๆไม่ชอบใช่ไหมหึ
อยู่ดีๆไม่ชอบใช่ไหม
มึงคิดว่าการตายนี่เป็นการพักผ่อนชั่วคราวเหรอคะ
ก็พูดเล่น
หึ
<laughs>
เฉย
หึ
กูเล่นเฉยๆ
ๆแค่ลองใจเอง
หึ
<laughs> แค่ลองใจนะ
ตัวเอง
เอาไหมคุณผู้ชม <laughs> มึงอยู่วัดนะกูอยู่คุกนะอยู่คนละที่นะ คืออะไร <laughs> น้องดำ น้องดำเอาอีกแล้ว ตอนแรกผมนึกว่าเป็นคนนี้นะคุณผู้ชมนะถือลูกซองอย่างเท่นะนึกว่าจะแบบถ่ายรูป Grandmaster อะไรวันเนี้ยแต่เมื่อไหร่ skin นี้จะกลับมาสักทีเกมเอากลับมาขายได้ทีอะเตรียมตังค์ไว้รอแล้วเนี่ยจะเปย์ให้เต็มที่เลยถ้ากลับมานี่ผมซัดเต็มที่แน่คุณผู้ชมเตรียมเพชรไว้รอแล้วนึกถึงคนแต่งผีที่ไปเดินน่ะกะว่าจะพุ่งใส่กรรมการให้ตกใจซะหน่อยดันพุ่งเข้าใส่ใต้โต๊ะคืออะไรคุณผู้ชม
Decisions as I go to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I'm rational.
<laughs>
Decisions as I
ตีลังกาครับคุณผู้ชม <laughs> ในผมอ่านคอมเมนต์ดิ <laughs> น้ำในปากพุ่งออกจมูกก็มีคุณผู้ชมนะ ลั่นเลยกู <laughs> เพลงแห่งความบรรลัยอยู่ไหน <laughs> มันต้องใส่เพลงแห่งความบรรลัยนะคุณผู้ชมนะกูว่าต้องมีคนเข้าเกมอ่ะ คืออะไรคุณผู้ชม
This kid's gonna be somebody better than anybody ever knew.
อ๋อพวกแคมป์บ้านแอลเราไม่ต้องขึ้นถังน้ำมันแล้วคุณผู้ชมต่อไปเนี้ย เฮ้ยตรงนี้ก็ขึ้นได้คุณผู้ชมหลังหอนาฬิกาพวกแอบตรงนี้นะผมว่าต้องมีคนเข้าเกมตอนนี้เลยเชื่อผมไหมเขาต้องเข้าเกมไปลองตอนเนี้ยต้องมีสักคนแหละจริงอ่ะผมรู้นะใครเข้าเกมตอนนี้คอมเมนต์ด้วยนะ <laughs> ดูคลิปให้จบก่อนค่อยไปเข้ารอก่อน <laughs> มาเป็นเรื่องเป็นราวเลยฮ่าฮ่าฮ่าใครแพ้ไม่งับคืออะไรคุณผู้ชม อ๋อที่เขาบอกว่าเขาเติมแพงอย่างนี้เหรอ รองเท้าห้าร้อยคาตานะสองพันห้า <laughs> ไม่เราก็นึกว่ามันเติมจริงๆนะคุณผู้ชมนะ <laughs> ลั่นเลยคุณผู้ชมจังหวะนี้นะ <laughs> วงการตัดต่อต้องสะเทือนครับคุณผู้ชมลงแรงตอนตีหนึ่ง
ตอนนี้พวกเรากำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบาก ถ้าขืนลุยเข้าไปเสร็จมันแน่
คืออะไร อ๋อแคมป์แคมป์แคมป์สายเนียนสายเนียนเป็นงู
เอาเป็นว่า
เป็นงูว่างั้น
ข้าบุรพา
อืม
จะถือหอระเบิด บุกเข้าไปในกองค่ายของมัน
อ่า อืมทัพบัวลภาก็มา
ฝากห่อจดหมายไว้ให้ลูกข้าด้วย
นี่มันเสียงนักคอมไม่ใช่เหรอ มา ไป ลุย ไงครับคุณผู้ชม ข้างหน้าสองคน มาปืนพร้อมกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
กูรักชาติ
เอา เสียชีวิต
ตอนนี้พวกเรากำลัง
<laughs> รอ <laughs> รอจนตายคุณผู้ชมไม่ยิงเขาสักทีนะรอจนหมอกมานะตายฟรีนะครับ <laughs> คลิปนี้เป็นคลิปของต่างประเทศนะคุณผู้ชมนะเป็นสตรีมเมอร์ของต่างประเทศนะ เขาทำอะไร
Não fique estressadinha, calma, amor, não se exponha.
โปรแกรมอะไรคุณผู้ชม
Estressadinha, calma, amor, não se exponha. Você é tipo
คืออะไรใส่ ไอ ดี ของตัวเองเข้าไปมันคือโปรแกรมอะไร
Fora passo vergonha, mas fora passo vergonha.
โปรแกรมอะไรคุณผู้ชม เอ้าเพชรมาหกพันเฉยเลย หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กดไปหนึ่งครั้ง เอาได้เลย เฮ้ย เอาจริงดิคุณผู้ชม โปรแกรมอะไรครับคุณผู้ชม ใส่ ยู ไอ ดี เข้าไปรันโค้ดเข้ามาสุ่มแล้วได้เลยคุณผู้ชม โอ้โห เอาเรื่องแฮกเพชรบ่นี่ <laughs> โปรแกรมแฮกเพชรหรือว่าแฮกโค้ดคุณผู้ชม ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็งงใครรู้อธิบายให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชมนะ อยู่ๆเพชรก็ขึ้นมานะ แล้วเขาก็ไปสุ่มเขาก็ได้เลยนะ งอนอะไรเปล่าเนี่ย <laughs> ปักธงให้ หล่อเท่ อ้าวมีผู้หญิงมาเตียวว่าหล่อเท่ <laughs> เอายืน เอา <laughs> มันไปแล้วอ่ะ อ๋อคนนี้เขาปักธงให้แล้วอีกคนนี้ก็มาชมว่าหล่อเท่มีธง <laughs> หล่อเท่ <laughs> ธงร้านไหน
Go, daddy, go. Now pass it to my bro, let's go.
เอาอีก อ่า อืม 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 <laughs> ไอ้ผู้หญิงคิดว่าเป็นธงของผู้ชายคนนี้นะหล่อเท่นะ <laughs> คลิปในตำนานนี่คืออะไร เออ น่าจะคลิปในตำนานจริงแหละ ดูจากสภาพคลิปแล้ว <laughs> อ้าว <laughs> อะไรเนี่ยพวกนี้ไม่เห็นจริงเหรอ เอาจริงดิคุณผู้ชม <laughs> ถึงกับสะดุ้ง ลูกเต๋า เฮ้ยนี่มันพี่ลูกเต๋าของเราเนี่ยนะคุณผู้ชม เขา stream ในเพจนะพี่ลูกเต๋านะ ซี จี ลูกเต๋ามั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ คืออะไรพี่ลูกเต๋าของเรา
อุ้ยสเปซไก่
บาเลสเหรอ
อุ้ยสเปซไก่ มันดึงเพื่อนอยู่ค่ะ
พี่ลูกเต๋าโชว์สับบาเลสครับคุณผู้ชม
ไม่มียาเข้าไม่ได้
หน้าประตู หน้าประตู ไม่ไม่ต้องเข้า
โอ้เลือดเขาเหลือน้อยเขาเข้าไม่ได้เขายิงไกลให้
หน้าประตูเลย เออ
ย้อยย้อยย้อยพี่ย้อยย้อยนั่นแหละครับ
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> พี่ลูกเต๋าพี่ <laughs> พี่ทำอะไรพี่ <laughs> คนเล่นยังสะดุ้งเลยนะพี่ลูกเต๋านะเฮ้ยแต่คลิปนี้ฮาจริงพี่ฮาจริง very good <laughs> ช็อตฮาฮาของพี่แกนะครับคุณผู้ชม เมื่อเล่นกับลูกแคนความฮาจึงบังเกิด
ร้อยแป้งเรียบร้อยพี่หัวแคนมึงใช่ไหม
คืออะไร
เรียบร้อยหัวแคน
หัวแคนอะไรอะไร มึงจะ
เรียบร้อยแป้งเรียบร้อย
<laughs> จะด่ากันทำไมเนี่ย แต่คืออะไร
พี่หัวแคนมึงใช่ไหม
คืออะไร
เรียบร้อยหัว
<laughs> มันจะแหกปากด่ากันทำไมคุณผู้ชมผมไม่เข้าใจนะอะไรกันครับเนี่ย โดนอะไร ชัดเจนคุณผู้ชม ชัดเจน <laughs> โดนอะไร <laughs> อย่าอย่าห้าวกับพี่ไอรอนแมนมาเองครับคุณผู้ชม <laughs> จะไปงัดหัวเขานะ <laughs> โดนอะไร นี่ไงชัดเจนเลยคุณผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างครับผมคุณผู้ชมสำหรับฉากเกรียนๆฮาของ ฟรีฟาย ถ้าใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับคุณผู้ชมพบกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันบ๊ายบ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 ายครับไปเลยบ๊ายบายจุ๊บ
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt.